นะทีนี้จะทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ยพอวิชาเข้าพอความรู้เข้า ทำหรือไม่ทำอะไร จะทำด้วยสติปัญญาทำด้วยความรู้ไม่ใช่ทำด้วยความหลงไม่ใช่หลงก็ไปทำรู้ว่าทำไปทำไมดีมีประโยชน์ไหมเหมาะสมไหมเกื้อกูลไหมจำเป็นไหม นะมันจะเป็นไปในฝ่ายถูกต้องชอบธรรม ไม่ใช่ทำด้วยความชอบ ถูกต้องชอบธรรมเป็นไปตามทำนองครองธรรม มีการกระทำทุกๆอย่างไม่ใช่นั่งซื่อบื้ออยู่เฉยๆแต่เป็นทอธง ทำในสิ่งที่สมควรทำเหมาะสมสมควรดีมีประโยชน์บัณฑิตสรรเสริญเกื้อกูลแล้วก็จำเป็นเป็นทอธงแต่ถ้าอวิชชาเข้าประกอบโมหะประกอบมันจะเป็นทอทหารทำเนี่ยนะมันจะเป็นทอทหารทั้งหมดเลยหลงทำนู่นทำนี่หลงด่าหลงโกรธหลงวุ่นโวยวายอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเป็นทอทหารตลอด ซึ่งทอทหารนะมีแรงผลักดันมาจากกิเลสคืออวิชชาเป็นตัวต้น พอเป็นธรรมแบบนี้ก็กลายเป็นกรรม สำเร็จเป็นกรรมแล้วก็จะมีผลในการกระทำเพราะมีอวิชชา แต่ถ้าวิชาเข้าธรรมมันเป็นทอธงไม่มีกิเลสเป็นตัวผลักดันไม่ใช่กรรม ไม่ใช่กรรมแล้วนะ ผลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าสูงขึ้นก็ไม่มีผล เป็นผลที่ไม่มีผลเป็นผลเหมือนกันแต่เป็นผลที่ไม่มีผลเข้าใจไหม เป็นผลเหมือนกันแต่เป็นผลที่ไม่มีผลเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะโยมจะมารู้ซะก่อน ทำหน้างงก็เลยงงหน้าไปเลยเนี่ย ไม่น่างงหรอกนะที่สงสัยนะถูกแล้วนะ ถ้าไม่สงสัยสิน่าสงสัย บางคนเนี่ยสงสัยได้อย่างน่าสงสัยนะน่าสงสัยจริงๆสงสัยได้อย่างน่าสงสัยมีเครื่องหมายคำถาม500อยู่ในหัวสมอง โค้มันสงสัยได้อย่างน่าสงสัยแต่จริงๆไม่น่าสงสัยหรอก เพราะว่ายังมีวิจิกิจฉาอยู่ไงนะวิจิกิจฉานิวรณ์เนี่ยนะ ผู้ที่ไม่มีวิจิกิจฉานิวรณ์ในเรื่องของข้อวัดปฏิบัติในเส้นทางการดำเนินเพื่อที่จะให้เข้าสู่จุดหมายปลายทางเนี่ย ตัดได้คือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปวิจิกิจฉานิวรณ์จะหมดไป ท่านจะไม่มีเครื่องหมายคำถามในกระบวนการการฝึกจิตการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เข้าสู่จุดหมายปลายทาง ก็เลยมีคำกล่าวว่าไม่ต้องอาศัยคำพูดหรือ ไม่ต้องอาศัยใครๆอีกต่อไปในคำสอนของพระศาสดาในการเข้าสู่จุดหมายปลายทาง เดินทางเองได้แล้วเพราะเคยถึงมาแล้ว คนมันเคยถึงแล้วมันจะไปหลงได้ไงใช่ไหม เคยเดินถึงโลกุตตรธรรมข้ามฝั่งเป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยมันจะไปเดินหลงทางต่อไปได้ยังไงไม่ต้องมีใครมาชี้แนะชี้นำบอกเดินไปคนเดียวได้เลยนะไม่ต้องอาศัยใครๆในคำสอนของพระศาสดาในการเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยชาตินี้เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็ กระซิบกระซาบไปนิดว่าอย่างน้อยเวลาไปแนะนำเนี่ย ก็ให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงมรรคผลนิพพานครั้งที่หนึ่งได้ก่อนก็คืออย่างขั้นต่ำก็ให้ได้เป็นพระโสดาบันไว้ก่อน จะปลอดภัยและปลอดจากภัย อย่างน้อยนะให้ได้เป็นพระโสดาบันไว้ก่อนฉะนั้น4 วันนี้นะท่านทั้งหลายอย่างน้อยนะอย่างน้อยเอาให้ได้เป็นพระโสดาบันไว้ก่อนนะ เป็นอริยบุคคลขั้นต้นไว้ก่อน หรือเป็นมาแล้ว เป็นมาแล้วใช่ไหมถ้าเป็นมาแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย หรือว่าท่านไหนเป็นถึงพระอรหันต์มาเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขมาด้วยนะเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมกับอาตมาอีกมาพูดให้พระอรหันต์ฟังอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ ยิ่งเป็นพระอรหันต์นะยิ่งดีนะมาเป็นกำลังใจให้กับคนรุ่นหลังๆรุ่นใหม่ๆในการประพฤติปฏิบัติมาร่วมกันประพฤติปฏิบัติเพื่อสืบต่อสืบทอด การปฏิบัติให้ยังคงอยู่ไม่ให้หมดไป ปฏิบัติเพื่อรักษาการปฏิบัติเพื่อสืบทอดสืบต่อการปฏิบัติให้ยังคงอยู่ไม่ให้หมดไปสลายไป และเราจะมีความภาคภูมิใจว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการจรรโลงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเพราะจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ได้เพราะ เน้นที่การปฏิบัติเพราะถ้ามีการปฏิบัติก็ย่อมเกิดผลในการปฏิบัติคือปฏิเวทก็คือมีพระอริยบุคคลอยู่แน่ๆซึ่งพระอริยบุคคลจะเป็นพยานรองรับปัญญาการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะแต่ถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติผลในการปฏิบัติหรือปฏิเวทจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พอไม่มีผลในการปฏิบัติพอไม่มีพระอริยบุคคลอยู่ ใครล่ะจะเป็นพยานรองรับรับรอง ปัญญาการตรัสรู้หรือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเป็นพยานไม่ได้ ท่านก็พูดดีเทศดีเนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ย แล้วไหนอะตัวเองอะเอาตัวไปรับรองรองรับได้ไหมเป็นพยานประจักษ์พยานได้ไหมว่าที่ท่านตัดเนี่ยมันจริงอย่างเงี้ยนะผมพิสูจน์แล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้นะ แท้จริงคำว่าพุทธศาสนาจะอยู่ประมาณ 5,000 ปีเนี่ยหมายถึงว่าพอพระอริยบุคคลองค์สุดท้ายหรือท่านสุดท้ายสิ้นลงเมื่อไหร่ ท่าน ใช้คำว่าหมดยุคหมดยุคนะหมายถึงหมดจากพระอริยบุคคลนะ หมดยุค หมดยุคของพระสมณโคดมประมาณปี 5,000 นะประมาณนั้น นะ คือว่าต่อไปนะคนที่จะมีความสนใจใฝ่ใจนะจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลง คำสอนมีอยู่ครบนะทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ประชาชนพลโลกเนี่ยมันจะไม่มีความสนใจใฝ่ใจในการที่จะมาศึกษามาปฏิบัติแล้วก็อินทรีย์บารมีของคนยุคต่อๆไปจะอ่อนลงหย่อนลงศรัทธา ก็น้อยวิริยะความเพียรก็หย่อน สติอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มหย่อนลงหย่อนลง ไม่ใช่คำสอนอะไรไม่มี ต่อไปอาจจะเจริญรุ่งเรืองมากเลยซ้ำไปมีทั้งคำสอนซีดีก็มี VCD ก็มี MP3 นะพระไตรปิฎกคอมพิวเตอร์ซีเรามีมากมายมีเว็บไซต์มีอะไรเว็บธรรมะอะไรตั้งมากมาย แม้แต่ปัจจุบันก็เริ่มเจริญมากขึ้นแล้ว แต่ว่าคนจะไม่เข้าไปดูไง สาระอยู่ตรงนี้มันจะไม่คลิกเข้าไปดู ใช่ไหมมันไปคลิกดูเว็บอื่นอย่างเงี้ยใช่ไหมมูจาฮิดิน เว็บธรรมะจะไปเข้าไปดู ธรรมะมีครบเลยพระไตรปิฎกซีดีรอมอะไรเว็บไซต์ธรรมะมีมากมายแต่คนก็ไม่ได้เคยคลิกไปดูพอไม่มีความสนใจใฝ่ใจการกระตุ้นเราปลุกเราในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามก็ยิ่งน้อยลง นะพอยิ่งน้อยลงผลในการปฏิบัติก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงก็ประมาณปี 5,000 นะประมาณนี้นะ ท่านเลยบอกว่าคนทั่วๆไปที่จะให้ความสนใจใฝ่ใจกับธรรมะเนี่ยกับการปฏิบัติธรรมเนี่ย100 คน 1,000 คนอนุมานว่ามีประมาณ1 คน ประชาชนพลโลกทั้งหลายนะ 6,000 กว่าล้านคนเนี่ยนะ คนที่จะให้ความสนใจใฝ่ใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมธรรมะเนี่ย100 คน 1,000 คนอนุมานว่ามีประมาณ1 คน ก็จริงจริงๆนะ แล้วในจำนวนผู้ที่สนใจ1 คนเนี่ยนะถ้ามารวมกันอีกนับได้เป็นจำนวนร้อยจำนวนพัน แม้กระนั้นผู้ที่จะได้ออกมาปฏิบัติจริงๆก็อนุมานว่ามีประมาณ1 คน ถึงแม้จะสนใจแล้วใฝ่ใจแล้วแต่โอกาสที่จะได้ออกมาก็ยาก เพราะว่ามีเครื่องผูกเครื่องมัดมีกิจการงาน108บางคนมี800บางคนมี108บางคนมี800นะเครื่องผูกเครื่องมัดเครื่องหน่วงบางคนไปไม่ได้ยังไงก็ไปไม่ได้ ในโครงโลกนี้ท่านก็ผูกเป็นคำโคลงไว้ว่า มีบุตรบ่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอ ทรัพย์ผูกบาทาคลอหน่วงไว้ ภริยาหรือสามีเยี่ยงบ่วงปอรึงรัดมือนา สามบ่วงนี้ใครพ้นได้จึงพ้นสงสาร มีบุตรบ่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอบุตรเหมือนเชือกผูกคอเป็นที่รักอย่างยิ่ง จากมาก็คิดถึงลูกนะจิตมันเกาะก็ไม่อยากพรากจากมาลูกจะเป็นยังไงจะอยู่ยังไงใครจะดูแลอย่างนู้นอย่างนี้ที่จริงลูกไม่ได้เป็นอะไรเลย ลูกก็เป็นลูกนั่นแหละ ใช่ไหม ลูกก็ไม่ได้เป็นอะไรลูกก็เป็นลูกนั่นแหละก็ยังสนุกสนานรื่นเริงเบิกบานไปตามปกติชีวิตประจำวันของเขาไปเรียนหนังสือไปเล่นไปต่างๆ แต่ความเป็นแม่ของความเพราะความไม่รู้เนี่ยก็เลยเป็นอะไรต่อไม่อะไรตั้งมากมายนะ มีบุตรนะ เปรียบเสมือนกับเชือกผูกคอ นะ มีสามีหรือภรรยาเสมือนกับเชือกผูกแขนเครื่องผูกเครื่องมัดนะ บางคนที่มีการแต่งงานใช้ชีวิตคู่มาเนี่ย ถ้าภรรยาอยากจะเอามาปฏิบัติแต่ถ้าสามีไม่เห็นด้วยโอ้ยอย่าไปเลยแม่อย่าอะไรต่างๆมากมายมันก็ยากนะถ้าความเห็นไม่ลงกันไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันมันก็ยากเพราะเราใช้ชีวิตคู่เราจะตัดช่องตั้งแต่พอตัวมันก็ ไม่ควรก็ไม่เหมาะอีกก็ต้องเกื้อกูลทั้งสองฝ่ายนะ หรือถ้าสามีอยากออกมาปฏิบัติถ้าภรรยาไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยนะมันก็ยากนะแต่ถ้าเห็นดีเห็นงามด้วยกันก็จะง่ายขึ้น ทางที่ดีก็มาทั้งคู่ไงนะมาทั้งคู่ท่านเลยบอกว่าคู่สามีภรรยาที่จะ นำพาชีวิตคู่ให้ไปตลอดรอดฝั่งจนถึงขั้นถือไม้เท้า